อันนี้หัวอยู่
อ่ะกดกดกด อย่ากดสิ อะไรล่ะ เอา เอา อ่ะกดลงไปเร็วกดลงไปไหนทำเป็นไหมไหนลองดูดิ อ่ะดิวมานวดได้หน่อย
คุณครูมันเริ่มใส่กางเกงอ่ะ
ดิวนวดได้หน่อยเร็วมานวดได้หน่อยนวดเป็นไหม
มาเนี่ยมาให้
ไม่ <laughs> ทำไมยิ้มอย่างนั้นล่ะ อ้าวใครอ่ะ
มามานะ
นา นานะ นานานะ ไปเก็บของยังลูกส่งกันบ้านยัง อ่ะกดที่ปานกดที่ปาน กดอย่างนี้จืดชึกชึกโอ้โหเออฝึกกล้ามเนื้อไว้ <laughs> ยิ้มแรงๆดิแรงๆกดแรงๆเลยอ้ากดแรงๆอ้า น้องดิวอยู่ไหนน้องดิวอยู่ไหน
เราอยู่นี่จ้ะเราอยู่นี่จ้ะ
จุกสบายดีหรือไรสุขสบายในกายและใจ ไปก่อนลา สวัสดี ดิวนวดได้หน่อยดิวนวดได้หน่อย นวดได้หน่อย เดี๋ยวนวดเป็นไหม
คุณเอาดีทำอะไรคะ
เอามา
ทำอะไรวะ
เอาเร็วมาสอกสอกให้หน่อยเร็วสอกสอกสอกให้หน่อยเร็ว
โอ้โห
เร็ว
เดี๋ยวเราทำข้าวให้กิน
โอ้โหจะทำข้าวอะไรให้กิน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย นู่นนู่น
ครับผมโอ้มันคืออะไรอ่ะ
ยำยำยำ
ฮะ